หัวหมู ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่เอามาเลยดูมา
ก็ตอนนี้ก็ทาง หลวงพ่อจำนงนะครับเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับก็ได้เจิม นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลของญาติโยมนะครับที่มา งานวันนี้นะครับมาเปิดเนตร หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ในวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็น อีกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะครับของวัดท่ากระบือนะครับตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ผู้คนหลั่งไหลมาจำนวนมากนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้าย ก็มีความศรัทธา นะครับ ถึงได้มากันนะครับ อย่าลืมนะ ท่าน ชมได้นะครับคลิกไปที่ ตีเพชรไทยแลนด์นะครับตีเพชรไทยแลนด์ทาง YouTube นะครับ ท่านก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศตั้งแต่เช้ามานะครับ มีพิธีปลุกเสกนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อนะครับไม้สักทอง องค์บูชาองค์ละห้าพันนะครับองค์ละห้าพันมีอยู่สิบ หกสิบองค์นะครับที่ทำมานะครับ นะครับ เช่าวันนี้นะครับห้าพันบาทนะครับ วันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ
ใครอยากได้อะไรประมูลมาครับ ประมูลมาเลย ไม่ต้องเกรงใจว่าสตังค์จะไม่พอ
นี่ก็ได้ครับ
ไม่พอบอก
ข้างบนก็ได้ข้างบนเลยข้างบนเลย
มีขาดคอกันแล้วมีคนประกันหมดแล้วตู้เรียนเงินหมดแล้ว
ห้าพันบาท
ก็เอาเลยครับ
นี่นะครับ นี่นะครับก็
โอ้ย
ผู้มีศรัทธานะครับผู้มีศรัทธา
ขอให้รุ่งเรืองในชีวิต
นะครับก็
เอาไม้องค์นะทอง
อ่าหน้าทองอ่าหน้าทองอีกองค์หนึ่งครับหน้าทอง สักทองสีทองอีกองค์หนึ่ง
ขอหน้าทองไป
อีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่ง นะครับก็ ลูกศิษย์นะครับของหลวงพ่อลุงนะครับก็
พี่ลูกศิษย์หลวงพ่อ
เช่า
เอาน้ำเขียวไปกิน
นี่นะครับอ่า
เป็นสาม
นี่ครับ ก็เช่าไปนะครับองค์ละห้าพันเอาสี สีน้ำตาลสีน้ำตาล
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านเป็น
นะครับก็
ขอบคุณมากครับ
ลูกศิษย์ของหลวงปู่นะครับก็เก็บไว้บูชานะครับ
ทางไป ทางไปเลย เฮ้ยรอรับผิดชอบ
องค์ละห้าพันนะครับ
นะครับใครได้ เหรียญลูก
ครับโทษพี่พี่พี่สัมภาษณ์หน่อยครับว่าเป็นไงหลวงพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปลูกลูกศิษย์หลวงพ่อมานานแล้ว
ตรงเลยครับได้มานานแล้วครับ หลวงพ่อทำให้มีทุกวันนี้ครับ
สุดยอดสุดยอดนะครับ ครับขอให้เจริญเจริญนะครับรวยรุ่ง รวยรุ่ง
เรืองครับ
รุ่งเรืองนี่หลวงศิษย์หลวงพ่อจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับองค์ละห้าพันนะครับถ้าหลังจากนี้ไปนะครับถ้าไม่หมดนะครับก็ราคาไม่ได้ห้าพันแล้วนะครับนี่ก็ลูกศิษย์แล้วนี่นะครับสององค์เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
มันไม่มีแล้วล่ะมันได้ทองอยู่แค่นี้ละ โอเค
เอาไปให้ไปให้
หมดแล้วนะ
ให้หลวงพ่อเจิม เอาไปแล้ว
ใครอยากได้อะไร
เหนื่อย
ยาหนึ่งหมื่น
อ้าวนี่อีกสององค์
ไม่มีใครทำหมดแล้ว
หน้าทองหมดแล้วนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม
ไปหาร้าน
อ่า เรียกมา
เรียกก่อน
นะครับ
ห้าพันหาไม่ได้แล้ว หาไม่ได้
ประมูลไปแล้วนี่นะครับห้าพัน
เออห้าพันร้อยคอนี่ตั้งอยู่บ้านเขียนว่ามั่งมีที่สุขนี่ลาเผินมูทวี
รวยอย่างเดียวเลย
ได้จ่ายหมื่นบาท
เนี่ยนะครับเนี่ยลูกศิษย์หลวงปู่นะครับก็ห้าพันนะครับก็ไปไว้ที่บูชานะครับเพื่อบารมีเสริมบารมีของนะครับท่านผู้ชมที่เช่านะครับเช่าเหรียญไปนะครับเราปลุกเสกกันเมื่อวานนี้นะครับปลุกเสกไม่มีของคณาจารย์นะครับสุดยอดของ ปลุกเสกเลย นะครับ เมื่อวานนี้วันวันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับก็มีพิธีเปิดเนตรของหลวงพ่อรุ่งด้วยนะครับนี่ครับเหลือแค่นี้แล้ว นะครับเหลือแค่นี้แล้วนะครับสำหรับไม้สักทองนะครับแกะสลักนะครับรูปเหมือนของหลวงพ่อรุ่งนะครับรวยรุ่งเรืองนะครับ
ขันน้ำมนต์ห้าพันบาท หัวหมู
นี่ครับในพิธีเลยนะครับในพิธีเลย
นะครับตีราคามาเลยผมตัดสินใจให้เลยตอนนี้ เราจะไม่ประมูลแล้วเราเริ่มจะหมดแล้วเราเท่าไหร่แล้ว หัวหมู
นี่ก็ ขันน้ำมนต์นะครับอ่ะพี่ present หน่อย present หน่อย
ขันน้ำมนต์นะโมพุทธายะมะอุศิวาสุพุทธธรรมิตร
อ่า
เขียนว่าใช้ในงานที่มงคลพุทธพิเศษ
ใครอยากได้
หลวงพ่อหลวงพ่อลุงองค์ใหญ่ ฉลองมงคลร้อยสี่สิบสี่ปีชาตการ หลวงพ่อลุงสองสี่หนึ่งหกสองห้าหกศูนย์ ที่ระลึกบารมี สิบปี
บูชาเท่าไหร่ครับ
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทนะครับท่านผู้ชม
นะโมพุทธายะ มาอุรวยรุ่งเรือง อิสวาสู่ลาภยศ พุทธธรรมิ
นี่ นะครับ
นี่ครับ
ยันหลวงพ่อยันหลวงพ่อเลยนี่นะครับ
เราเขียนวัดท่ากระบือนะครับ
นี่สุดยอดนะครับ
ซื้อซื้อขันน้ำมนต์แถมน้ำมนต์
อ่าน้ำมนต์ในพิธีด้วยนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับค้าขายนะครับเอาน้ำมนต์นี้ไปนะครับ
มนต์พิธี มีแค่ยี่สิบเอ็ดใบเท่านั้นทองชนวนทองชนวนครับทองชนวนครับ
ไปพรม ไปพรมนะครับท่านก็
ทองชนวนใหญ่ครับ
จะ สมหวังนะครับขายของดีนะครับ มีแค่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใบ
ยี่สิบเอ็ดคณาจารย์นั่งปกไง
อ๋อยี่สิบเอ็ดท่านอาจารย์นะครับเกจิดัง
ที่นั่งเมื่อวานเนี่ยครับ
นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านชมนี้แล้วนะครับถ้าท่านสนใจนะครับที่จะบูชาขันน้ำมนต์ของหลวงพ่อรุ่งเรานะครับ
ยันหลังเหรียญนะครับ
อ่า นะครับก็ โทรมาได้นะครับคลิปไปที่ตีเพชรไทยแลนด์นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับสะดวกครับก็มาที่ วัดท่ากระบือตำบลบางยางอำเภอสมุทรสาคร
แผนกวัตถุมงคลครับ กระตุ้ม เออกระทุ่มแบนครับ
จังหวัด
กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ
กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับก็มาได้นะครับ
ครับ ห้าพันบาทแถมน้ำแถมน้ำมนต์ด้วย
ห้าพันนะครับเป็นสิริมงคล
ทองทองชนวนองค์ใหญ่
อ่าเติมพอจะหมดก็เติมก็เหมือนเดิมเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆนะครับ
เติม เขียนคำอวยพรไว้
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่นะครับ โอ้ยยิ่งพูดยิ่งขนลุกอะครับ นี่ครับ อ้าวหัวหมูนะครับหัวหมู
ไม่มี น้ำมนต์นี่ไง ต้องการไหมห้าพัน เอาไหม ห้าพันครับ
อ้าวใส่เลยใส่เลย
ใส่ไหม
ใส่ใส่ไปดิ
ขอน้ำมนต์งาน
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์ของเราต้องด้านหน้าว่ะ ไม่ใช่ครับ
น้ำมนต์ป่ะครับ
เดี๋ยวเราไป ไอ้ในกล่องนี้น้ำมนต์
เนี่ยทองเต็มเลยเหลือ นะครับห้าพันครับห้าพัน
เป็นสักทองนะคะ
ไม้สักทองไม้สักทองครับ ก็มีที่ในพิธีนี้นะครับมีแค่หกสิบองค์
เสกสองสองวาระเลยนะพี่
เมื่อวานนี้กับวันนี้นะครับเกจินี่ทั่วประเทศเลยนะครับเอาไปค้าขายนะครับค้าขายนิมนต์ห้าพันครับหลังจากวันนี้ไปแล้วก็คงไม่ใช่ห้าพันแล้วนะครับ
ทำยากทำยากมีแค่หกสิบหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยนะครับ ห้าพันครับ สนใจไหมครับ เช่าบูชาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับห้าพันนะครับ
กลับมาขอพรด้านบนเลยนะครับ
ห้าพันนะครับ
ไปด้านบนเลยครับ นะที่ปากกระถางทูบอยู่ข้างบนเลยนะครับ
เนี่ย แจ้งลงมานับเลยเท่าไหร่เดี๋ยวส่งเข้าวัตถุมงคล เออเอานำมานับเลย